สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม ป๊าดพี่น้องครับ ตอนนี้เวลา บ่าย 3กว่าครับ ผมเพิ่งมาฮอดพี่น้อง บ่ทันได้นอนอยู่ ไปเอารถนะครับ อยู่อั่น ศูนย์มิซู เอารถไปอั่น เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็เพิ่นสลับยางเฮ็ดหยังให้ โอ้ ไปท่าเอาต้องโดนนะครับ เพิ่งมาฮอดครับพี่น้อง บ่ทันได้นอนอยู่ แต่ว่าบาดนี้ รถบัสไปไสนี่ รถบัสไปไสว่าสิมาเอาของนี่ เอ้า รถเวทีก็บ่ทันมาฮอด โอ้ บิว รถบัสไปไส
รถบัสคันหนึ่งที่รถไปเมื่อเช้าครับ
ครับ
รถครับ ครับรถ
ฮะ
รถมันจอดอยู่พู้น จอดผมมา
อ๋อ ไปจอดอยู่พู้นบ่
น่าจะแม่นนะครับ
โอ้ เพราะว่าเพิ่นสิมีงานเนาะเพิ่นสิจัดงาน
แม่น
อ๋อ พี่น้องครับ ฮู้แล้ว รถบัสไปจอดอยู่พู้น เพราะว่าเพิ่นสิจัดงานตั้งเวทีตั้งหยัง อ๋อ เข้าใจแล้ว ผมก็ต้องไปเอาของอยู่พู้นเด้อพี่น้อง โอ้ 10 ล้อพู้นเด้อ ต้องไปเอาของอยู่พู้นพี่น้อง โอ้ย รถไฟเห็นไหมพี่น้อง คือรถประเทศนอกเนี่ย สุดยอดมากเลย มารถบัสหาย เดี๋ยวสักครู่ผมจะตามไปเอาของรถบัสนะครับ โอ้ สะอาดสะอ้าน แอดมินสมัยเลย ต้าว ต้าวเต็ม เต็มชัย เอาต้าวนุ้ย ข่อยมาเอาของรถบัสไปไสหมด โอ้ ห่าแดกดาก
บนหนีหมดแล้ว
ข่อยเพิ่งมาฮอด ไปถ่าเอารถ เขาเปลี่ยนสลับล้อเฮ็ดหยังให้ใหม่
ไม่เห็นแต่ขอนแก่น ที่ไปขอนแก่นบุรีรัมย์
เอ้า
โอ้ สุรินทร์
ก็สิถ่ารถชมพู่มี 5 โมงถูกไหม
ผู้ใดสิไปไส
บ่ โทรถามรถให้พี่แอน พี่แอนเอาไปถ่าขึ้นรถที่โกสุม
อ๋อ สามคือบ่หลับบ่นอนเลยสาม
เอาจิมาซักผ้า
เออซักแล้วบ่ชุดหั้น
ยัง รอซื้อปรับผ้านุ่มนี่แหละ กับน้ำยาสไลด์
ไม่มีตังค์ใช่ไหม
ไม่มีตังค์ มาซื้อของครัวให้แม่ครัว
อัน
ซื้อเครื่องครัวให้แม่ครัว
ยามซักผ้าบ่มีเงินเดะแต่ว่ายามเลี้ยงผู้ชายนั่นนะ
มีหลายติ
อื้ย
คักแต่ดอกตัวนี้
จะได้ซักน้ำหนักอยู่แล้วนี่
โอ้ย ว่าดีเด้อ
แม่บอกพริกโลนึงแม่บอก
สิไปนำเอาของอยู่เดะอยู่รถพู้นรถบัสจอดพู้นแม่นบ่
อย่าไปรับ
หมู่เก้า
รถบัสหายพี่น้อง
รถบัสจอดพุ่นเด้
อืม
จอด หลังไหนบ่เขาว่าพี่
อืม
เอา
เขามาว่าอะไร
เพิ่นสิจัดงานเด้
เขามามันแหย่กัน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสินำไปพู้นแล้วบัดนี้ไปเอาของ
มาแดกดาก
แล้วว่าจอดพุ่นบัดตีบัดนี้
เป็นยัง
ปันบ่ได้จ่อย
แม่ไก่แนวกิน
มา
เอายางไปรถตัดไปซื้อแนวกินได้ยาลำไย
มันร้อนมันร้อน
อืม
มันไก่แนวกินแล้ว
มันร้อนมันร้อน
เอาไปตากสิตามมันแดด
ออมอะไรนี่
หมก
ปลาดุก
หมกปลาดุก หมกหม้อ
ป๊าดบ่ทันได้นอนนี่แหมข้อยแหม
ก็ลงหดอีหลี
ลงรถใส่ว่าปีดิ
เอ้ย ฮะ เออลงวาปี
บนลงพยาเพิ่นมีรถแล่น
บ่ให้เขาขี่รถมารับเอาอยู่วาปีแหม ซ่อมรถหมด3,000
เป็นอีหยังอ่ะ
คนหน้าแข้งบ่ร่วงดอก
เป็นอะไรเนื้อรถใหม่ๆน่ะ
ไม่เอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อืม
แล้วก็สลับล้อ
อย่าว่าซ่อมสิต้องมาเปลี่ยนสิ
สลับล้อแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้มันนิ่มอะนะ
ใช
ระดับ่ยายไรคนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอก
เพราะว่ามันจะครบปีแล้วแป๊บเดียวเดะสิครบปีแล้วแหม10 เดือนแล้วแหมยายนุ่ย
ว่าท่านยังเกิดขึ้นอยู่
เออ
ฉลองครบปีแล้วเนี่ย
ฉลองครบปีมื้อแลงเราสาม
ฉลองครบปี
แต่ว่าเราตื่นก่อนเราบ่ไหว
น้ำแน่
นี่ก็บอกนี่ถูกฟังเลย
บ่ชวนไปดอก
โอ้ยหาเก้าอี้ใหญ่ๆก็ได้ดอก
แม่น แม่นชวนไปก็บ่ได้ไปดอก
ไป
อย่ามาเว้า
อย่างไรดีไป
ห่วย ข้าฝ่าบ่คะ
ยากยาก
ยากมันยากอะไรกัน
ยากแต่นำสามีสุดที่รักนั่น
โอ้ยสามีตอนนี้ฉันโสด
โอ๊ยไหน
เราไปใส่ประเด็นมากไปจุด
ดูหน้าก่อนสิ
ฉันโสดค่ะ
เพราะ
ผัวไปเลย
ไปไสเราไปไสนี่
ตัวไปจุด
ไปจวด
เรื่องบั้งไฟอีกแล้ว
ฉันทำงานนี้เสร็จก็คือเสร็จ
ก็แล้วแต่เธอสิ
อ้าว น้ำใจอ่ะมีไหมน้ำใจอ่ะ
<laughs> น้ำใจ สาม
มานำใจเลย
น้ำใจอ่ะมีไหม
มันเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกันกับน้ำใจเนี่ยฮะ
ตามมา ไปจับสวยนะ
เออ สาม
น้ำใจมีไหมน้ำใจอ่ะ
ห่อหมูมาให้เรา
บอบอบอ
เอา
สิไปกินเอง
ไปกินกับสามีแหล้ว
บอแล้ว
เอา
กับ
ไปกับเพี้ยนนี่ล่ะ
มูกับพวกนี่เรา
เมื่อ นั้นแล้วซื้อมากินที่ของกูเดี๋ยวเครื่องโล
คันว่าหมูกระทะนี่เลาออกสุดยอดแล้ว
เถียงพ่อไปเถียง
เว้านัวหัวม่วน เดี๋ยวสิทักหาโอ๊ยมื้อแลงนี่บ่ได้มาแมวล่าดอกเด้อข้อยเมื่อยข้อย เพราะว่า
รับยาวบ่
ต้องนอนล่ะ
แต่ว่า
โอ้ยอย่าว่ารับเหงาเถอะเว้ย
มืออื่นอยู่แล้ว
ฮะ
แต่ว่ามืออื่นหมดเลย
บ่แม่นรับฮอนมื้ออื่น
โอ้น่า
เครื่องปั่นไม่ได้เรื่องเลย แล้วฉันจะตำได้ไหม
คือไม่แล้วหมูเครื่องละอันนั้นยวนหมูเขาปั้นน้ำปั้น เครื่องนั้นดี
สามได้นอนไปสามนี่
นอนทั้งรถเหรอ
รถเวทียังไม่มาใช่ไหมนี่
ยัง
ว่าจะออกบ้านงานบ้านงานบ่ายโมงนี่หน่อย
โอ้ จะเล็กตนเขาเนาะ
แม่น
มันอันอีนี่เนาะโอ้มัน
เดี๋ยวตัวรถเงี้ยจะไปเล่นนี่ไป ที่เล่นได้ไหน
โอ้ยมันแข็งมันกามอยู่ดอก
ไว้รถแห่เขาจอดใช้ก็ได้ดอก
รถแห่เขาจอดหม้องใดก็ได้เนาะ
เออ
มันบ่คือเวทีเดะ
เขาอ้อมผ่าเนาะ
รถแห่เขาเห็นบ่เดินปูนข้างๆหั้นนั่นแหละเขาก็จอดหั้นแหละ
เอารถแห่ยังคือเอี่ยมผ่า
รถแห่วงเรานี่บ่
บอรถแห่
แม่นแม่นแม่น
สามสี่คันได้หรอ
แม่นวงเฮาก็มี
เอาเขาก็เรียนไปกัน
แม่นบ่รู้
บ่มี มันจะรถแห่แถวนั้นแหละ
ตำ
เขาบอกว่า ดูแม่ยิ่งนี่ให้ดูการที่ตำบักพริก
เป็นหยังบัดนี้
ถ้าตำจังสี่เนี่ยเป็นตาเอาไปเป็นแม่บ้านแม่เรือนแต่ว่าถ้าตำจังสี่
เออเออเอ้ย โอ
บ่อย่า
้
แล้วเลย
เอา
อย่าเอา
แล้วเลย
ตาม
เออ
บ่
แบบไหนก็ตามแบบไหนก็
ถ้าแบบนี้เนี่ยเอา
ตามแบบนั้นเขาบ่ให้เอา
เนี่ย ถ้าแบบนี้
ก็ต้องตำแบบนี้เห็นบ่
โอ้
มันฟุ้งใส่ตายความ
ถ้าแบบนี้บ่เอา
เออ
เออมันต้องแบบนี้
เออ อืม
มันฟุ้งใส่ตายความพี่ว่าได้มาบัวอีก
อืม ได้แล้ว
ไปเอาของอยู่รถบัส คุยกับแม่หนุ่ยก่อนว่าเราสิเอาจั่งใดกับชีวิตโอ๊ยตอนเย็นก็ต้องทำกับข้าวสิเนาะ
สบาย สบายเอาฉันทำที่เดียวจบเย็นไหนอีกคะคุณ
เย็นนี้ไง
ก็นี่แหละจบทีเดียวที่นี่ที่เดียว
เอา เอาเหรอ
ตอนดึกก็จะทำอีกไหม
ค่ะไม่มีรอบดงรอบดึก
ถ้าเขาซ้อมดึก
ซ้อมดึกเด้เขาซ้อม
ไม่มี
เขาไม่ดึกหรอก
ดึก
มื้ออื่นนี่เราซ้อมดึก
ใช่
มื้ออื่นซ้อมใหญ่
มันเพลงใหม่เด้อัน30ยังแจ๋วอิหยังพู้น30ยังแจ๋วแหม
เออแม่น เพลงพี่
วันนี้ออเดิร์ฟ
เพลงใหม่30จังแก้ว จังแท้
รักคุณยิ่งกว่าใครว่าซั่น
โอ้ย
เดี๋ยว
ใช่ตัวฉันไปฉันพัวขึ้นไป16 ปี แห่งความหลัง
จบแล้ว งานมันเกิดเรื่องยัง
ทั้งรักทั้งชังและหวานและขมขื่น
งานมันเกิดงานมันเกิดเรื่องยัง
ท่า อะไร คุยกันแล้วบ่กับพ่อใหญ่หะ
ฮะ
คุยกันแล้วบ่
ว่าคุยเองได้เบิกเงินไหนเราแล้ว
<laughs> เบิกจักบาท
ฮะ
เบิกจักบาท
ฮะ อ้าวตาเลียดตนเนาะมื้อเช้าเพิ่นก็ขอลูกไส้เพิ่น
เออ เออเออเออ
ลูกไส้บอดนั่น
อืมๆเออ
เขาให้2,000
คนได้ ใช่มันของง่ายนะ
คือได้ให้กันคือว่าบ่อยากให้กันเลยมันไฟ
โอ้ท่าตำนี่
เอาเป็นหนี้เขาเนาะ
ท่าตำนี่เป็นตาเอาไปเป็นลูกไผ่อีหลีเนาะพู้นโอ้ย
เนาะพุ่นน่ะ
ลูกชายมันขอ
วงแขนกล้ามเป็นมัดๆหุ่น
แต่ว่าเขาบอกว่าเอาบักพริกใส่ตานี่ให้แม่ย่าเบิ่ง
ว้า
พี่อยากเห็นดิ
เอาพริกใส่ตาให้แม่ย่าเบิ่งก่อน
ให้แม่ยาทดสอบก่อนตัว มาแม่ยาไล่เนี่ยมา
<laughs> ซ้ำแล้วเวียกแล้วบ่ซ้ำ
แล้วยังจะ
ยันเขาว่าเพิ่นเอาบังไฟเขามาสามบังก็เลยเอาเงินให้เราไปให้เขา
ไปซื้ออันเอาเงินไปซื้ออันแฟบติล่ะ
เดี๋ยวจะไปเอาลังลงใส่รถแล้วก็ไปซักอยู่นู่น
ไป
ตอนเย็นจะใช้รถอยู่นะรถซาเล้งน่ะ
ไปเอาลังลงก่อน โอ้ยก็เอาไปซักขาซื้อๆมือแรกก็ดิ
จะ พาคุณก้องไปเอาปลาร้าอยู่นะ
เราอยู่ไหน
บ้านเรา
อุ้ย รถเพ่เหรอคุณ เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยเดี๋ยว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 แม่ ป๊าดเดี๋ยว
นะครับ
เบิ่งก่อน นี่
ไปรถบัส
พอก็จะไปรถบัสด้วยกันนี่
ลืมมันทางอาบน้ำไว้ต้นนี้อาบน้ำ
ใช่
ไม่อยาก
รถคือคันน้อยแท้
น้อยปะ ผู้อื่นขึ้นกับเป็นสีใหญ่ๆอยู่เด้ แต่ว่าเจ้าของขึ้นเป็นสีน้อยๆ
อ่ะไปพ้อกันอยู่พุ่น
ครับ ลืมอาบน้ำมาหาอาบน้ำก่อน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง มาฮอดค่ำแล้วผมมื้อนี้ เมื่อย ต้าวหนุ่ย เราล้างรถดีดีเลย
ใช้ร่างเธอเอาไว้มอมอบอ
เออมันฉลาดว่ะ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับผมเดี๋ยวสิไปตามล่าเอาของอยู่รถบัสรถบัสหาย รถบัสไปไสหมด พ้อกันคลิปหน้าครับผม